สวัสดีเช้าวันที่สดใส เช้าวันที่เราได้เป็นเศรษฐี
จริง
ไม่เลิศไม่แพงไม่ซื้อ
จัดไปเพื่อน
แหมพวกเธอเนี่ยนะเงินเดือนก็เพิ่งจะออกจะเริ่มใช้เงินกันแล้วเหรอ
ฮัลโหลว่าไงมีอะไรหรือเปล่าแก
แกช่วยฉันหน่อยได้ไหมฉันขอยืมเงินแกหน่อยได้ไหม
แกจะบ้าหรือเปล่า ฉันจะเอาเงินที่ไหนให้แกยืม
ไม่รู้แกช่วยฉันหน่อยดิ
สวัสดีเช้าวันที่สดใส เช้าวันที่เราได้เป็นเศรษฐี
จริงป่ะ
แกดูดีเข้ายัง
อุ๊ยแน่นอนเลยแก ราศีจับมากเลยอะแก
อืม
รวยๆแบบเนี้ยเราต้องทำอะไรกันดีนะทำอะไรกันดี
ทำงานสิจ๊ะ
โอ้ยเจ๊ชอบขัดจริงๆเลยเนี่ย
ใช่คนรวยแบบพวกฉันนะจะทำอะไรได้นอกจากช้อปปิ
ช้อปปิ้ง
้ง
แหมพวกเธอเนี่ยนะเงินเดือนก็เพิ่งจะออกจะเริ่มใช้เงินกันแล้วเหรอ
โอ้ยทำไมอะเจ๊ ก็มันมีเงินน่ะก็อยากใช้อ่ะ
แต่กว่าจะเลิกงานนะแกฉันทนไม่ไหวหรอกฉันขอไปช้อปปิ้งออนไลน์ก่อนได้ปะ
เฮ้ยเอาสิเข้าเลย
เพื่อน
นี่แกอันนี้ฉันมีส่วนลด
เฮ้ยแก
เข้าเลยนี่อ้าวเด้งเด้งมาแล้วจ้ะ
แต่มันดูไม่แพงอะแก
ไม่เลิศไม่แพงไม่ซื้อ
จัดไปเพื่อน
แพงเดียว
นี่พวกเธอทำงานกันได้แล้วจ้ะมัวแต่ช้อปปิ้งอยู่นั่นแหละ
อ๋อเจ๊ก้อยเงียบไปเลย
ฉันก็ไม่อยากพูดหรอกนะแต่ว่ามันเดือดร้อนฉัน
เดือดร้อนแหละ
เดือดร้อนอะไรไม่ทราบจะเจ๊ฉันไม่ได้เอาเงินเจ๊มาซื้อของของฉันสักหน่อย
ก็เดือดร้อนที่ต้องมาคอยรับพัสดุให้พวกเธอไงล่ะสั่งเก่งสั่งทุกวันเวลาพัสดุมาส่งอ่ะก็ช่วยอยู่รับหน่อยละกัน
แหมเจ๊ก็นิดๆหน่อยๆเอง เดี๋ยวคนรวยๆอย่างพวกฉันอะเลี้ยงน้ำเจ๊เอง
ไม่ต้องหรอกจ้าแค่อยู่รับพัสดุของตัวเองก็พอ
โอ๊ยขี้บ่นจัง
โอ้ย เจ
แค่รับเฉยๆเอง
๊ นั่นน่ะสิอะไรก็ไม่รู้
เออ ของชิ้นนิดเดียว
จริง
ซับต่อดีกว่าแก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสื้อใหม่ว่ะ
สวยปะ
สวย ซักแล้วเหรอเนี่ยเห่อะมาก
ใช้ได้ไหม ซักแล้วแกหอมฟุ้งขนาดเนี้ยอ่ะไม่เชื่อดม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 ดิ สวยปะ
โอ้ยสวยนะ cutting ดีมากอะแก
เออสีสวยนะ
สวยสวยเออแกวันเนี้ยไปหาอะไรแพงๆกินกันไหม
ใช้ได้ ได้เลยแกพวกเราอะช้อปปิ้งกันมาเยอะแล้วเราก็ต้องไปหาอะไรกินแพงๆไปดูหนังด้วยมะ
ได้แก
เอาให้ครบสูตรเลยแก
ได้เพิ่งมีหนังเข้าเอยอยากกินอาหารญี่ปุ่นว่ะแก
จัดไป เอาปะ
โอมากาเสะหน่อยเร็ว
ดี
ร้านไหนร้านไหน
ร้านไหนก็ได้
นี่นี่นี่ของพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยเอาไป
อุ้ย
สุดท้ายฉันก็ต้องออกไปรับให้อยู่ดี
ขอบคุณนะเจ
โอ๊้
อุ้ยดีหน่อยนะ โอ้ยแก
อันนี้ของแก ของฉัน
ฉันมีความสุขอะเวลาที่ฉันแบบได้แกะกล่องอะไรพวกเนี้ยฉันสั่งอะไรไปบ้างก็ไม่รู้อะแก
เออฉันก็เหมือนกันสั่งเยอะจนลืมไปหมดแล้วเนี่ยตื่นเต้นน่ะสั่งอะไรไปไม่รู้จำไม่ได้
เออแกะแกะแกะ สั่งอะไรมา
สั่งเยอะมาก
นี่อะไรอะอุ้ยแกะแกะ
พวกเธอนี่นะ มีเงินก็ไม่รู้จักเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินบ้างหรือไง
โอ้ยไม่มีอะไรฉุกเฉินเท่ากับพวกฉันนะไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่หรอกอย่า
จริง
จ้าไม่เศรษฐีต้นเดือนหัดเก็บเงินไว้ซะบ้างนะเกิดเหตุอะไรขึ้นมาน่ะจะหาว่าฉันไม่เตือนนะจ๊ะ
โอ๊ยถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาฉันก็ยืมเงินเจ๊ไง
ยืมด้วยนะเจ๊
ฉันละเหนื่อยจะพูดกับพวกเธอจริงๆเลยนะ
แกะต่อดีกว่านะ
จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยเป็น
อ๋อพัสดุมาอีกแล้วแก
อีกแล้วเหรอแกสั่งอะไรไปอันเนี้ย
จำไม่ได้ว่ะน่าจะกระเป๋ามั้งเจ๊ไปเอาให้หน่อยสิ
เดินไปเอง
โอ้ อ๋อเดี๋ยวฉันมาแก
จ้าจ้า แกชุดเนี้ยโอเคป่ะ
โอ้ยสวยแกสวยดีสีคล้ายๆตัวนี้เลยนะ
เออ อ่อนกว่านิดหน่อยงั้นตัดบัตรเลยดีกว่าแก
อืมตัดเลยจ้ะแกนี่มันใช้ได้จริง
เนาะ แล้วแกอ่ะอาทิตย์เนี้ยได้ซื้ออะไรบ้างหรือยัง
ๆโอ้ยไม่ต้องห่วงจ้ะเต็มวงเงินไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิแกมีอะไรน่าสนใจอีกบ้างเนี่ยดูกันดูกัน
อืม
อืม โอเค กอมวันนี้ฉันรีบอ่ะฉันมีธุระอ่ะแก
อืม เอ้า
อืม แกค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะ
เอาโอเคกลับดีๆแก
บ๊ายบาย เออบ๊ายบาย
รีบจริงจะรีบไปไหนวะน่ะ
โอ้ยจะทันไหมอ่ะ โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ยขับรถยังไงของป้าเนี่ยไม่ดูทางเลยหรือไงมีใบขับขี่หรือเปล่าแล้วดูสภาพสิจะมีปัญญาซ่อมรถให้ฉันหรือเปล่าเนี่ยดูสภาพแบบนี้สิก็คงขับได้เท่านี้แหละ
เอ้าก็ฉันขับของฉันมาอยู่ดีๆเนี่ยดูของฉันเนี่ยคุณนั่นแหละมาชนฉันก่อน
เอ้านี่จะโทษฉันเหรอฉันก็ขับของฉันมาอยู่ดีๆเหมือนกันอย่ามามั่วนะ
ยังจะมาพูดแบบนี้อีกคุณดูสิเนี่ยเจ็บก็เจ็บข้าวของฉันเสียหายหมดแล้วรถเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ๆสีถลอกปอกเปิกหมดเลยเนี่ยยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบ
อ๋อนี่คิดจะข่มขู่กันเหรอไม่มีเงินละสิถึงมาหากินกันแบบเนี้ย
เอ้า คนอะไรเนี่ย
ดูรถฉันสิ
มีเรื่องอะไรกันฮะเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะขับยังไงก็ไม่รู้ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ใจเย็นกันนะฮะ คือผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเฉี่ยวคุณป้าเขานะฮะ
คุณมีหลักฐานหรือเปล่ามาปรักปรำฉันได้ยังไง
ผมพูดถึงนี่ฮะพอดีว่าผมเดินผ่านมาเห็นบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดพอดีเลยเราไปขอเขาดูกล้องวงจรปิดก็ได้นะฮะ
ค่ะไปดูเลยค่ะ
ไปดูไหมครับคุณป้าเป็นอะไรมากไหมครับ
มีกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ไปอ่ะเสียเวลาฉันมีธุระอยากได้เงินนะใช่ไหมรอฉันแป๊บนึงละกัน
เอ้า เอ้าอะไรของเขาวะ
ป้าเป็นอะไรไหมฮะ
เจ็บนิดนึงอะลูก
แอนโทรมา ฮัลโหลว่าไงมีอะไรหรือเปล่าแก
กอมช่วยฉันด้วย แกฉันขับรถเฉี่ยวคนน่ะ แล้วฉันฉันต้องจ่ายค่าเสียหายฉันไม่มีตังค์อะแก แกช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันขอยืมเงินแกหน่อยได้ไหม
แกไปเฉี่ยวใครเนี่ย เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นแก
ฮะ หมื่นหนึ่ง แกจะบ้าหรือเปล่า ฉันจะเอาเงินที่ไหนให้แกยืม นี่มันกลางเดือนแล้วนะ ฉันหมดไปกับแกตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ ฉันจะทำไงดีอะแก
แกถามเขาดีรูดบัตรได้ไหม
แกจะบ้าเหรอ มันจ่ายค่าเสียหายนะเว้ย จะมารูดบัตรอะไรล่ะ
ก็เผื่อรูดบัตรได้ไง
ไม่รู้แกช่วยฉันหน่อยดิ
เอางี้ เดี๋ยวฉันถามเจ๊ก้อยให้แล้วกัน เจ๊ก้อย
ว่าไง
เจ๊พอจะมีให้แอนยืมสักหมื่นหนึ่งไหม
นี่พวกแกยังช็อปกันไม่พอหรือไง
เปล่าเจ๊แอนมันมีเรื่องต้องใช้เงินนิดหน่อยอ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊คุยกับแอนเองแล้วกัน
เจ๊ก้อยช่วยฉันด้วยนะ ฉันขอยืมเงินหน่อยได้ไหม ฉันขับรถไปเฉี่ยวคนเขาว่ะแล้วฉันต้องจ่ายเงินให้เขาหนึ่งหมื่นฉันไม่มีเงินแล้วว่ะ แล้วประกันรถฉันก็หมดด้วยอะเจ๊
นั่นไง ฉันเตือนพวกเธอแล้วใช่ไหม เป็นยังไงล่ะ จริงๆเลยนะ
แล้วตอนนี้แกอยู่ไหนเนี่ยแอน
อยู่แถวออฟฟิศนี่แหละ ฉันเพิ่งออกมาได้แค่แป๊บเดียว เจ๊ช่วยฉันด้วยนะ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันโอนไปให้ แต่พรุ่งนี้นะ จะเทศพวกแกอย่างหนักเลยคอยดู
จ้า
โอ้ยขอบคุณมากนะเจ๊ ขอบคุณจริงๆ อ่ะ เอาเลขบัญชีให้ฉันหน่อย โอนแล้วนะ จบนะ เสียเวลาจริงๆ ดีนะที่ฉันรวย
ว่าไงจ๊ะเหล่าเศรษฐีทั้งหลาย
อุ๊ยขอบคุณมากนะคะเจ๊
ทีเนี้ยจะฟังสิ่งที่ฉันเตือนได้หรือยังล่ะ เงินน่ะเวลามีอ่ะก็เก็บเอาไว้บ้าง ไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่เนี่ยก็เอาไปใช้หมด ช้อปปิ้งอ่ะทำได้นะ แต่พวกเธออ่ะก็ต้องใช้ให้มันพอดีด้วย
ขอบคุณมากนะเจ๊ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันอ่ะจะรีบไปหาเงินมาคืนเจ๊แล้วกันเนาะ
ไม่ต้องรีบหรอกจ้ะ
แหมเจ๊ใจดีนะเนี่ย มีให้ฉันอีกห้าพันไหม
แน่นอนไม่ต้องรีบหรอก เพราะว่าพี่อ่ะจะคิดเงินเธอร้อยละสามสิบต่อเดือนจ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
โหดไปปะ
โหดไปป้าเจ๊
โอเคเนาะ
โอ้โห
โห
ร้อยละสามสิบเจ๊เกิน
โหดไปป้า
เกินเรื่อง
ไม่โหดหรอก เธออ่ะจะได้เห็นความสำคัญของเงินไงล่ะจ๊ะ
ไปใช้เขาแล้วกัน
โอ้ย
อีกสองเดือนนะคะ
อีกสองเดือนเหรอคะแล้วถ้าพี่มาไม่ทันล่ะยึดเลยไหม
ใช่ ยึดเลย
ใจหลายอ่ะขอบใจนะเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
ค่ะ ค่ะ
คิวต่อไปเชิญค่ะ
ดูให้หน่อยสิว่าเรือนเนี้ยได้เท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันเองเหรอ ฉันซื้อมาต้องแพง ทำไมได้แค่ห้าพัน
ก็ได้เท่านี้ละค่ะ จะเอาไหม
โอ๊ย มีใครที่คุยราคาได้มากกว่านี้ไหมไปเรียกมาให้หน่อยสิ
เจ๊เขาจะเอาเงินเพิ่มอ่ะ เจ๊มาดูหน่อย
อุ้ยรุ่นนี้มันก็ได้เท่านี้แหละ จะเอาเท่าไหร่กันเชียว
อ้าวป้า
อ้าว นี่มันคนรวยนี่ คนรวยๆแบบนี้เขามาทำอะไรที่นี่ล่ะ
แล้วป้าทำงานที่นี่เหรอ ได้เงินไปตั้งเยอะ คงสบายไปหลายวันเลยสิ
ทำงานอะไรล่ะจ๊ะ เนี่ยเจ๊เจ้าของร้าน เจ๊รู้จักเขาด้วยเหรอ
เอ้า ก็คนที่ขับรถเฉี่ยวฉันวันก่อนน่ะฉันจะเล่าให้แกฟังไง นี่จะบอกอะไรให้นะ แต่ก่อนนะฉันก็เหมือนเธอนั่นแหละ ทำตัวรวยรายได้น้อยรสนิยมสูง แล้วมันก็ทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินพอเดือดร้อนมาก็ไม่มีเงิน ตอนนี้นะ ฉันน่ะรวยกว่าเธอ เงินเยอะกว่าเธอ แต่ฉันก็รู้จักใช้จ่ายนะ เธอก็ต้องรู้จักใช้จ่ายบ้าง ไม่งั้นก็ต้องมาจบที่นี่แบบนี้แหละ รวยๆขนาดเนี้ย เอาไปห้าพันก็พอนะ
โอ้โห ป้า เอ้ย เจ๊เพิ่มให้ฉันอีกหน่อยเถอะนะ
โอ้ยไอ้รุ่นเนี้ยแบบเนี้ยแล้วดูสภาพสิมันก็ได้แค่นี้แหละ จะเอาหรือไม่เอา ถ้าไม่เอาก็ไปร้านอื่นฉันรีบ
โอ้ยเอาเอาเจ๊ เอาก็ได้
อ่ะปูนิ่มจัดการด้วยห้าพันนะ
โอ้ยนาฬิกาฉัน